พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเคียงคู่กันปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการโดยได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงงานในหลายพื้นที่ของประเทศเพื่อสานต่อพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ปวงพสกนิกร โดยเฉพาะในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของพสกนิกรเป็นวงกว้าง ทั้งสองพระองค์ทรงห่วงใยและทรงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด พร้อมกับได้พระราชทานเครื่องมือแพทย์และครุภัณฑ์ทางการแพทย์หลายชนิดอย่างต่อเนื่องรวดเร็วและทันท่วงที เช่นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ จัดหาเครื่องช่วยหายใจชนิดอัตราไหลสูง พระราชทานแก่โรงพยาบาลต่างๆ ซึ่งโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชกรมแพทย์ทหารอากาศ เป็นโรงพยาบาลหลักประจำกลุ่มเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครโซนเหนือในการรองรับการส่งต่อผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เป็นอีกแห่งหนึ่งที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้
ก็จากเห็นตัวเลขนะครับที่มีการรายงานโดยสบคทุกวันนะครับก็เห็นว่าตัวเลขของผู้ป่วยรายวันเนี่ยมีจำนวนค่อนข้างมากครับแล้วก็เป็นคนไข้สีเหลืองนะครับซึ่งมีความต้องการที่จะต้องใช้ออกซิเจนนะครับโดยเฉพาะกลุ่มที่ต้องใช้ไฮโฟลว์เนี่ยจำนวนมากแล้วก็สีแดงซึ่งต้องอาศัยเครื่องช่วยหายใจครับซึ่งตอนนี้เกือบจะทุกโรงนะครับไม่ว่าจะเป็นคนไข้สีเหลืองหรือคนไข้สีแดงเนี่ยก็ใช้เตียงเกือบหมดแล้วนะครับสีเขียวเนี่ยไม่ค่อยน่าเป็นห่วงนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราได้พระมหากรุณาธิคุณได้รับพระราชทานเครื่องจากเครื่องไฮโฟลว์เนี่ยนะครับจาก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะครับ ที่มาช่วยประชาชนนะครับซึ่งตอนนี้เครื่องนี้ก็ขาดแคลนนะครับแล้วผมว่าทุกคนนะครับเวลาหายใจไม่ออกเนี่ยก็จะรู้ว่ามันทรมานนะครับพอได้เครื่องนี้มาก็เหมือนฟ้ามาโปรดนะครับเพราะว่าจะทำให้อาการทุเลาเบาบางลงนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ทุกโรงพยาบาลเนี่ยต้องการ
เครื่องช่วยหายใจชนิดอัตราไหลสูงเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่มีความสำคัญในการช่วยชีวิตผู้ป่วยที่มีปัญหาระบบการหายใจจากภาวะปอดถูกทำลายให้สามารถหายใจได้โดยสะดวกและกลับสู่สภาวะปกติได้อย่างรวดเร็ว
การใช้เครื่องช่วยหายใจพวกนี้นะคะสำหรับผู้ป่วยกลุ่มหนักนะคะจะ ยืดเวลาการใส่ท่อช่วยหายใจได้นะคะการให้ออกซิเจนแบบนี้จะแตกต่างจากการใช้หน้ากากธรรมดาครอบตรงนี้จะมีเป็นออกซิเจนแรงดันสูงซึ่งซึ่งจะสามารถดันอากาศเข้าไปในปอดซึ่งชำรุดอยู่นะคะปอดมันเสียหายเพราะฉะนั้นการใช้เครื่องพวกนี้ก็จะช่วยในการที่จะให้ออกซิเจนเข้าไปในปอดได้ดีขึ้นนะแล้วก็จะยืดเวลาของการใส่ท่อช่วยหายใจนะคะซึ่งการใส่ท่อช่วยหายใจเนี่ยจะทำให้เราดูแลคนไข้ลำบากมากขึ้นต้องระวังการเลื่อนหลุดของท่อช่วยหายใจแล้วก็มีการฟุ้งกระจายของเชื้อโควิดระหว่างที่เราใส่ท่อช่วยหายใจและใส่เครื่องช่วยหายใจนะฮะการให้ท่อหายใจเองด้วยเครื่องอันนี้นะฮะก็จะสามารถช่วยให้คนไข้เนี่ย อาจจะบางคนบางคนใส่มาถึงเครื่องนี้แล้วก็ไม่ต้องใส่ท่อช่วยหายใจแล้วก็ค่อยๆดีขึ้นนะฮะกลับไปเป็นปกติได้ค่ะ
น้ำพระราชฤทัยที่ทรงเมตตา พระราชทานพระมหากรุณาธิคุณ จะช่วยบรรเทาปัญหาการขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์ ปกป้องคุ้มครอง เพิ่มศักยภาพและประสิทธิภาพการทำงานของแพทย์ พยาบาล และบุคลากรทางการแพทย์ เป็นดั่งขวัญและกำลังใจในการทำหน้าที่ให้การรักษาพยาบาล และลดอัตราการเสียชีวิตของผู้ป่วยจากโรคโควิด สิบเก้า
ก็ดูแลคนไข้ได้ง่ายขึ้นจริงๆค่ะบุคลากรทางการแพทย์คือคนไข้ที่ใส่เครื่องนี้จะสามารถลุกนั่งอะไรเองได้นะคะแต่ว่าแต่ว่าไม่สามารถเดินไปจากเตียงได้อะไรประมาณนั้นแต่ว่าถ้าเป็นคนไข้ใส่ท่อช่วยหายใจส่วนใหญ่เราจะให้ยาให้เขาหลับเราต้องอยู่นิ่งๆเวลาจะพลิกตัวก็ต้องมีบุคลากรเข้ามา สี่ห้า คนเพื่อที่จะพลิกตัวตรงนี้ก็ก็จะ หนึ่งเปลืองชุดนะฮะป้องกันต่างๆแล้วก็บุคลากรก็ต้องมาเข้าใกล้ชิดคนไข้มากขึ้นก็จะประหยัดในการเรื่องของความปลอดภัยของบุคลากร
ซึ่งผมเชื่อว่าพระมหากรุณาธิคุณเนี่ย จะปัดเป่าบรรเทาสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับปัญหาที่มีอยู่เนี่ยได้เป็นอย่างดีครับแล้วก็พวกเราก็น้อมที่จะถวายงานที่จะรับใช้พระองค์นะครับในการที่จะดูแลพระสงฆ์นิกรให้ได้รับการดูแลที่ดีที่สุดครับผม
อันเป็นที่ประจักษ์ชัดว่าภายใต้ร่มพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่ทรงคอยปกป้องคุ้มภัยพระราชทานความช่วยเหลือแก่ปวงประสบนิกรชาวไทยให้ปลอดภัยมีขวัญกำลังใจฝ่าฟันปัญหาวิกฤตสามารถกลับมาดำรงชีวิตอย่างปกติและมีความสุขตามวิถีชีวิตใหม่ได้โดยเร็วสรมนธรรมรัตน์ทีมข่าวในพระราชสำนักเรียบเรียง
ด้วยแนวทางแห่งพระราชดำริขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ในการจัดตั้งโครงการฟาร์มตัวอย่างต้านภัยโควิด สิบเก้า บ้านกุดนาขาม ตำบลเจริญศิลป์ อำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนครแห่งนี้นะคะ วันนี้สามารถแก้ไขปัญหาประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด สิบเก้า ได้เข้ามาทำงานในฟาร์มมีรายได้ประจำวันนำไปสู่การพัฒนาต่อยอดเป็นอาชีพที่ยั่งยืนให้กับประชาชนในพื้นที่ต่อไป ด้วยพระมหากรุณาธิคุณและแนวพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทั้งสองพระองค์ได้พระราชทานโครงการฟาร์มตัวอย่างต้านภัยโควิด สิบเก้า ในพื้นที่โครงการฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทำให้ประชาชนที่ประสบปัญหาต้องออกจากงานถูกเลิกจ้างและเดินทางกลับไปยังภูมิลำเนาบ้านเกิดของตนเองทำให้ไม่มีรายได้ที่จะมาเลี้ยงครอบครัวการก่อกำเนิดของโครงการฟาร์มตัวอย่างต้านภัยโควิด สิบเก้า จึงเป็นหนทางในการบรรเทาความเดือดร้อนและคือความสุขพระราชทานแก่ประชาชนในช่วงสถานการณ์ของการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโรคโควิด สิบเก้า น้ำพระราชฤทัยและพระเมตตาของทั้งสองพระองค์วันนี้ได้สร้างความสุขรอยยิ้มและกำลังใจเพื่อร่วมกันก้าวผ่านวิกฤตภัยโควิด สิบเก้า ไปด้วยกัน
แต่ก่อนเคยทำงานบริษัทแม่บ้านบริษัทนะคะ แต่บริษัทเขาหยุดค่ะ เพราะว่ามีภัยโควิดนะคะ และมีโครงการของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้มาทำงาน จะได้มีความรู้ใหม่จากโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ค่ะ
เมื่อก่อนทำงานนวดอยู่จังหวัดภูเก็ตจ้าร้านนวดก็เลยปิดรายได้ก็เลยขาดหายพอดีมีโครงการพระเจ้าอยู่หัวก็เลยพากันมาสมัครงานอยู่ฟาร์มปลูกผักปลูกตะไคร้เลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ได้ถ้าได้ความรู้อาจจะไปพัฒนาเป็นของเจ้าของเฮ็ดของเจ้าของจ้า
ไปขายของที่ตลาดนัด พอดีตลาดนัดเขา ติดโควิดเขาก็เลยปิดตลาดก็เลยขาดรายได้ พอดีมีโครงการฟาร์มตัวอย่าง เข้ามาทำงานปลูกผักทำประมงเราจะได้มีแบบว่าเอาอาชีพที่เราทำนี้ไปพัฒนาที่บ้านของเรา
แต่ก่อนก็เฮ็ดนาอยู่แต่ว่าก็รายได้ก็บ่ปานใด มาทำงานโครงการของ พระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
แต่ก่อนทำงานก่อสร้างถูกเลิกจ้างผมก็ไม่มีงานทำ พอดีมีโครงการฟาร์มของในหลวงผมก็เลยมาทำได้วันละสามร้อย เลี้ยงไก่เลี้ยงปลาละ
แต่ก่อนเป็นสาวโรงงานค่ะ แต่พอมาเจอโควิดเข้าอะค่ะ ก็เลยโรงงานก็เลยได้ปิดก็เลยได้กลับมาอยู่บ้าน และได้ยินข่าวว่าทางสวนเกษตร ท่านเปิดรับสมัครพนักงานค่ะ ดีใจมากเลยนะคะ ที่ได้มาทำงานตรงนี้ ได้มีรายได้เลี้ยงลูกเลี้ยงแม่ค่ะ ได้รู้จักการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ค่ะ
เสียงสะท้อนเหล่านี้ได้แสดงให้เห็นเป็นที่ประจักษ์ถึงผลสัมฤทธิ์ของการจัดตั้งโครงการฟาร์มตัวอย่างต้านภัยโควิด สิบเก้า ที่ได้น้อมนำพระมหากรุณาธิคุณและแนวพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานแนวทางของการดำเนินงานไว้อย่างชัดเจนเพื่อให้ประชาชนที่เข้ามาทำงานในฟาร์มตัวอย่างต้านภัยโควิด สิบเก้า มีรายได้จากการรับจ้างทำงานในฟาร์มระหว่างหยุดงานด้วยมีพระราชประสงค์ให้ประชาชนได้มีความรู้จากการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ได้เรียนรู้หลักการการทำเกษตรแบบพอเพียงสามารถนำไปต่อยอดเป็นอาชีพหลักในอนาคตในบ้านเกิดของตนเองด้วยการร่วมกันสืบสานรักษาและต่อยอดเกิดแรงบันดาลใจแก่เกษตรกรผู้อื่นสืบเนื่องเป็นวงกว้าง
เงินทองที่ได้ก็จะเก็บ ออมประหยัดให้ได้มากที่สุดนะคะดีใจมากขอขอบคุณพระเจ้าอยู่หัวมากเลยค่ะ
ขอบคุณพระเจ้าอยู่หัวกับพระราชินีที่เพิ่นมีโครงการ ให้แม่เฮ็ดได้ค่าแรงมื้อละสามร้อยมีรายได้เพิ่มเติมช่วง โควิด สิบเก้า จ้า
ก็ขอขอบคุณพระเจ้าอยู่หัวและพระราชินีค่ะที่มีโครงการนี้ให้พวกเรามีรายได้มีเงินเลี้ยงครอบครัวขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณในหลวงและพระราชินีครับ
ขอบคุณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่มีงานให้เฮ็ด ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณนายหลวงรอสิบและพระราชินีมากนะคะ ที่ทำให้หนูได้มีทุกวันนี้ได้มีได้อยู่ได้กินกับแม่กับลูกค่ะ
ถึงวันนี้ด้วยพระมหากรุณาธิคุณและแนวพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานโครงการฟาร์มตัวอย่างต้านภัยโควิด สิบเก้า บ้านกุดนาขามเป็นแหล่งสร้างอาหารปลอดภัยสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารแล้วทั้งสองพระองค์ยังสร้างความมั่นคงในชีวิตให้กับประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน
ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ด้วยพระเมตตาและพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่ได้พระราชทานพื้นที่จำนวน สิบห้า ไร่สำหรับจัดตั้งเป็นพื้นที่ดำเนินการโครงการฟาร์มตัวอย่างต้านภัยโควิด บ้านกุดนาขามตำบลเจริญศิลป์อำเภอเจริญศิลป์จังหวัดสกลนครแห่งนี้นะคะวันนี้ถือว่าเป็นสถานที่ที่สามารถแก้ไขปัญหาประชาชนของพระองค์ที่ประสบปัญหาจากภัยโควิด สิบเก้า ได้มีงานทำและมีรายได้ประจำวันและทั้งหมดนี้คือพระวิสัยทัศน์อันกว้างไกลในการแก้ไขปัญหาได้อย่างยั่งยืนสวัสดีค่ะ
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย ทรงห่วงใยและทรงตระหนักถึงความเดือดร้อนของราษฎรที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า พระราชทานพระราชานุญาตให้สภากาชาดไทย โดยสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์จัดตั้งครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยที่วิทยาลัยเทคนิคตรัง อำเภอเมืองตรัง จังหวัดตรังในวันนี้เป็นวันที่สี่ มีเมนูอาหารพระราชทานประกอบด้วยข้าวสวย ผัดพริกหยวก ไข่ต้มและข้าวสวย ผัดกะเพราไก่ไข่ต้ม สำหรับนำไปมอบแก่ประชาชนในพื้นที่ต่างๆในจังหวัดตรัง โดยในวันนี้นายภูวนัทสมใจรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานในพิธีมอบอาหารพระราชทานจากครัวพระราชทาน อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย ให้แก่ผู้แทนจากอำเภอย่านตาขาว สามพันสามสิบ ชุด อำเภอเมืองตรัง หกร้อยสอง ชุด รวมทั้งสิ้น สามพันหกร้อยสามสิบสอง ชุด เพื่อนำไปช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด สิบเก้า โดยอาหารปรุงสุกใหม่จากครัวพระราชทานได้คำนึงถึงการบริหารจัดการครัวที่เน้นความสะอาด ถูกสุขลักษณะ ประกอบอาหารปรุงสุกใหม่สะอาด เน้นให้ผู้ประกอบอาหารแต่งกายตามมาตรฐานคือ สวมหมวกคลุมผม สวมผ้ากันเปื้อน สวมหน้ากากอนามัยและสวมถุงมือ รวมไปถึงการจัดระเบียบการรักษาระยะห่างทางสังคม ในการแจกจ่ายอาหารพระราชทานอย่างเคร่งครัด เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า จากนั้นได้เชิญอาหารพระราชทานมอบให้แก่ผู้ยากไร้ในพื้นที่ตำบลเกาะเปีย ตำบลหนองบ่อ ตำบลทุ่งกระบือ อำเภอย่านตาขาว จังหวัดตรัง รวมจำนวน สาม คน พร้อมด้วยน้ำดื่มและชุดทานน้ำใจกู้ชีวิตฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า โดยครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยจังหวัดตรัง เป็นการจัดตั้งครัวพระราชทานแห่งที่ สิบสอง นับตั้งแต่เกิดการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยจะมีไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนี้ยังความปลาบปลื้มแก่ประชาชนที่ได้รับอาหารพระราชทาน และต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น สำหรับผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคเงิน เก้าสิบเก้า บาทในโครงการพลังใจ เก้าสิบเก้า บาท ก้าวผ่านวิกฤตโควิด สิบเก้า เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ต้องกักกันตน ผู้สูงวัยที่ช่วยเหลือตนเองไม่ได้และไร้ที่พึ่ง เพื่อลดความเสี่ยงป้องกันและเยียวยาในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ผ่านแอปพลิเคชันธนาคารในระบบ e-donation หรือโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทย สาขาสำนักสีลม ชื่อบัญชี สภากาชาดไทยเพื่อภัยพิบัติ ประเภทบัญชีกระแสรายวันเลขที่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ หรือธนาคารกรุงไทย สาขาสุรวงศ์ชื่อบัญชี สำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทย ประเภทบัญชีกระแสรายวันเลขที่ ศูนย์ สอง สาม หก ศูนย์ หก เจ็ด เก้า เก้า ศูนย์ สอบถามเพิ่มเติมโทร หนึ่งหกหกสี่ ค่ะ ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่อาจจะเกิดขึ้นระลอกใหม่ในอนาคต ดังนั้นเพื่อให้ประเทศไทยข้ามผ่านวิกฤตการณ์ดังกล่าวไปได้อย่างปลอดภัย ทั้งบุคลากรทางการแพทย์และประชาชนทุกคน มูลนิธิชัยพัฒนาขอเชิญชวนประชาชนร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างห้องระบบแลกเปลี่ยนอากาศแรงดันลบแบบสมบูรณ์ และพัฒนาห้องผู้ป่วยปกติเป็นห้องเซมิ ไอ ซี ยู ซึ่งเปรียบเสมือนป้อมปราการถาวรเพื่อป้องกันบุคลากรทางการแพทย์แบบเบ็ดเสร็จให้แก่โรงพยาบาลต่างๆ อันจะเป็นการเพิ่มศักยภาพในการรับมือกับโรคโควิด สิบเก้า ได้อย่างตรงจุด โดยประชาชนผู้สนใจสามารถร่วมการกุศลผ่านกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆ ได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาสวนจิตรลดา บัญชีกระแสรายวันเลขที่ ศูนย์ หก เจ็ด สาม ศูนย์ ศูนย์ สี่ แปด เจ็ด สาม โดยเงินบริจาคของท่านสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ตามกฎหมาย หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นไว้บนหน้าจอค่ะ